สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับลาวพัฒนานะครับผม ปู่ศรีสะเกษและก็อชมพู่ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก <coughs> วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมาปู่ศรีสะเกษนะครับ ลาวพัฒนานะครับผม วิ่งรูดหกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ดนะครับผมครับเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ มาตัวเน้นครับมาเจ็ดศูนย์มาศูนย์เจ็ดนะครับของลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ เข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของอชมพู่วันศุกร์วันศุกร์ที่ยี่สิบนี่บ่เข้านะครับของอชมพู่บ่เข้า แต่ว่าของปู่ศรีสะเกษนะครับ เขาตัวเด่นตัวเน้นเลยครับผม นะครับเน้นให้เจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์มาศูนย์เจ็ดครับสองศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับมาศูนย์เจ็ดให้เจ็ดศูนย์มาศูนย์เจ็ด นะครับมาตัวเน้นเลยครับผมนะครับ เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนานะครับผมของปู่ศรีสะเกษกับอชมพู่ นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับของอชมพู่ กะวันพุธเขาตรงๆวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดนะครับบอแน่วันจันทร์ นะครับท่านผู้ชมครับห้ามพลาดนะครับ วันจันทร์นี่บอแน่นะครับผมอาจจะแตกอีก นะครับปู่ศรีสะเกษก็อาจจะแตกอีกครับท่านผู้ชม จังไปชมน้ำกันนะครับ ปูทรงมาให้แล้วอชมพู่ก็ทรงมาให้แล้วนะครับเนาะหลังจาก ออกปุ๊บก็ส่งมาให้เลยแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะมาลงให้มื้อนี้นะครับลงให้วันจันทร์นะครับลงให้ก่อนกับยาน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับลืม <laughs> จะลงให้มือมันเลย วันนี้แหละครับวันที่ ยี่สิบสามนี่แหละครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับไปชมไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม ครับชุดนี้เป็นของปู่ศรีสะเกษนะครับผม เห็นชัดว่าท่านผู้ชม นะครับ อ่า ครับชุดนี้เป็นของปู่ศรีสะเกษ นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ ลาวพัฒนาวิ่งรูดห้ากับหกนะครับผม ห้าหนึ่งศูนย์ห้า สามห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสามหกสองหกนะครับตัวกันหกหก ห้าเจ็ดหกห้านะครับชุดสามตัวแคปเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวบ่าวเฒ่าอาจจะบ่ได้เขียนให้ ชุดสามตัวกับสี่ตัวนี่ครับของปู่ศรีสะเกษแคปหน้าจอไว้ นะครับผมอ่านี่ของปู่ศรีสะเกษครับ ของอชมพู่นะครับอชมพู่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะครับอชมพู่ ลาวพัฒนานะครับยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับวิ่งรูดสี่กับเจ็ดนะครับผม สี่ เจ็ด อ่ามีแปด สี่นะครับผม แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่นะครับ หลักเจ็ด แปด เจ็ด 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 เก้า เจ็ดนะครับวิ่งรูดสี่กับเจ็ด เน้นนะครับเก้า สี่กับเก้า เจ็ดนะครับ ครับ ของอชมพู่นะครับท่านผู้ชม เห็นชัดบ่กล้องบ่าวเฒ่า อันนี้บ่ ครับ ครับผม ของอชมพู่ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับนี่ชุดที่เพิ่นส่งมาให้ นะครับผม เอามาเบิ่งชุดที่ บ่าวเฒ่า นี่ครับเขียนให้แล้วนะครับ ครับผม ลาวพัฒนานะครับปู่ศรีสะเกษครับผม กับอชมพู่ นะครับเดินดีนะครับ ลาวพัฒนาเดินดีนะครับ ของอชมพู่นี่กะ วันพุธนะครับวันพุธหกสอง นะครับหกสอง ตรงๆนะครับ วันศุกร์เมื่อกี้นี่รุดอยู่ครับแต่ว่าของปู่ศรีสะเกษวันศุกร์นี่ เข้าที่ให้เจ็ดศูนย์มาศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นที่เจ็ดอ่าก็ถือว่าแม่น นะครับ ถือว่าเดินดีเลยนะครับผมสองอาจารย์สองสำนัก นะครับปู่ศรีสะเกษนี่ครับผม วิ่งรูดห้ากับหกเด่นที่ห้านะครับผมห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า สามห้า สองห้านะครับศูนย์หกหนึ่งหก สามหกสองหกเน้นที่ห้าหนึ่ง สามห้า สองห้าและก็สามหกเน้นให้สี่คู่กันก็คือหกหก ห้าเจ็ด หกห้าตัวกันนะครับผมถ้าผู้ใดมักน้อยคู่น้อยชุดนะครับปูเน้นมาให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งนะครับชุดที่ปูเน้นมาให้ ชุดที่ปู่ศรีสะเกษเน้นให้เม็ดเดียว ครับผม ปูมีเน้นมาให้นะครับผู้ใดมักชอบเน้นเน้น ชอบเน้นเน้น นี่ครับผม ชอบเน้นเน้น เห็นไหมครับท่านผู้ชมกล่อง อา อัดเม็ดเดียวคนงบน้อยห้าหนึ่งนะครับ ปูเน้นที่หาหนึ่งเลย ท่านผู้ชม เน้นให้ที่ห้าหนึ่ง ครับ งบน้อย เม็ดเดียวนะครับปูวาอัดห้าหนึ่งเม็ดเดียว นะครับปูศรีสะเกษท่านผู้ชม อันนี้อชมพู่ นะครับ อชมพู่วิ่งลูดสี่กับเจ็ดครับผมบนล่าง นะครับแปดสี่ เจ็ดสี่ เก้า เก้าสี่นะครับ แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ เด่นเก้าสี่กับเก้าเจ็ดครับอชมพู่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับ สองอาจารย์สองสำนักนะครับผม สำหรับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เย็นนี้สองทุ่มครึ่งรู้ผลนะครับสองสำนักพี่น้องแม่นนะครับผมถือว่าแม่นสองสำนักนะครับผม ครับ วันศุกร์ของ ปู่ศรีสะเกษนะครับกะ เจ็ดศูนย์มาศูนย์เจ็ด นะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม หาได้โชคนำเพิ่นนะครับเนาะ ก็ถือว่าที่เพิ่นให้มากกับแม่น นะครับท่านผู้ชม <coughs> เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดแหละครับอชมพู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวด ปู่ศรีสะเกษก็ให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับผม บ่าวเฒ่ามาลงให้มือนี้นะครับ ครับลงให้ก่อนกับยาน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องลืม นะครับผมสำหรับลาวพัฒนา นะครับเอาครับ บรรยากาศนะครับกระลมลื่นนะครับต้นไม้หลายพี่น้อง นะครับ ผมถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้ชมนะครับผมสำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็สั่งอัดเม็ดเดียว นะครับปู่ว่าเจ็ดศูนย์เลยนะครับ ปู่ไล่มาบอกบ่าวเฒ่างวดอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาปู่ว่าเจ็ดศูนย์เม็ดเดียว นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามปู่บอกเลยห้าหนึ่งเม็ดเดียวลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม นะครับผม เอาไปแคปหน้าจออีกรอบพี่น้อง เอาครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ปู่ศรีสะเกษสั่งอัดหนักนะครับลาวพัฒนาเม็ดเดียวห้าหนึ่ง นะครับผมนี่ของอชมพู่นะครับผม ตามนี้ครับ นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะครับ วันนี้นะครับให้ได้โชคให้ได้หมานลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง นะครับผม พอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับ นะครับลาวพัฒนา นะครับท่านผู้ชมครับเอาโชคดีครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ